วันนี้ทำแซลมอนครีมซอสต้มยำนะคะ หรือว่าซอสครีมต้มยำ หรือว่าต้มยำซอสครีม หรือต้มยำครีมซอสอะไรก็เอาวักสี่คำเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นต้มยำที่ทำเป็นซอส แล้วก็ข้นหน่อย ของมันต้องมีตามชื่อเลยก็ต้องมีปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ต้องมีเครื่องต้มยำนะคะ ขิงข่าตะขิงไม่ใช้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนูมะนาวน้ำปลา ง่าย ทุกอย่างรวมกันกลายเป็นเมนูนี้เลย มาเริ่มกันที่ทำปลาก่อนนะคะ เราจะปรุงรสปลาเบาๆผิวๆด้วยเกลือและพริกไทย เหมือนฝรั่งเลยเนาะ หลังจากเราปรุงปลาเสร็จแล้วเราก็จับปลาของเราใส่ลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน จัดทรงให้ดีๆสวยๆ เวลาเสร็จแล้วจะได้สวยๆ เอาด้านหนังขึ้นนะคะ และเดี๋ยวเรามาทำซอสกันต่อ น้ำพริกเผา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักชี พริกขี้หนู เออดูเหมือนอันนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยง วิปครีมผสมนมนะคะ แล้วก็ต้องมี เราจะใส่เครื่องปรุงต้มยำทุกอย่างของเราลงไปในหม้อทีเดียวเลยนะคะ และ ปั่นด้วย แล้วมันก็จะได้ครีมซอสเอาไปราดแหละ ง่ายไหม ง่ายมาก และเราก็จะทำการเคี่ยวซอสที่เราปั่นเมื่อกี้นี้นะคะ เคี่ยวแบบ ให้มันพอเดือดอะ เหมือนกับเวลาทำต้มยำธรรมดาค่ะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรอะตอนใส่ลงไปอะใส่ประมาณแบบครึ่งเดียวของที่ทำต้มยำปกตินะคะ เพราะว่ามันโดนปั่นแหลกมันแบบเข้มข้นขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็มะนาวใส่หลังสุดนะคะ หลังจากปิดแก๊สแล้วค่อยใส่มะนาวนะ เพราะว่าใส่ไปก่อนแล้วไปโดนความร้อนเดี๋ยวมันขม ตอนนี้ปลาก็เสร็จแล้วนะคะ ซอสก็เสร็จแล้วนะคะ จานก็รอไว้แล้วนะคะ เราก็มาแต่งจานกัน เอาจริงๆ ถ้าเกิดไม่ถ่ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวก็จับซอสราดลงไปบนปลาเลย แล้วก็เอาไปกินเลย แต่อันนี้ เดี๋ยวเสียหน้า ก็เสร็จแล้วนะคะ แซลมอนครีมอุ้ยร้อนครีมซอสต้มยำของหยก นี่ เดี๋ยวหยกไปกินก่อน อันนี้เป็นมื้อเย็นของหยกแล้วหยกก็จะไปไถสเก็ตแล้วนะ